แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าทนายนับเป็นอาชีพที่สำคัญในการต่อสู้ให้ลูกความได้รับความยุติธรรมคดีแตงโมกลายเป็นเวทีที่ทนายและบุคคลหลากหลายออกมาแสดงความเห็นแสดงบทบาททั้งที่ได้รับการว่าจ้างและไม่ได้รับการว่าจ้างทุกคนล้วนออกมาเพื่อช่วยคุณแตงโม แต่คดีนี้มีปรากฏการณ์แปลกๆที่มีการออกมาด่าทอผู้คนให้วุ่นวายปล่อยความเกรี้ยวกราดทั้งจากญาติและจากทนายทั้งที่จริงๆแล้วประเด็นต่างๆที่มีคนทักท้วงล้วนสำคัญและต่างมุมให้เกิดความยุติธรรมต่อผู้ตายสังคมชอบใช้ความรุนแรงทั้งโดยการใช้กำลังการใช้อารมณ์รวมทั้งคำพูดในการจัดการปัญหา อีกไม่นานตำรวจกำลังจะแถลงปิดคดีจะได้ทราบกันว่ามีการปิดคดีอย่างไรหลังจากปล่อยให้ยืดเยื้อมากว่าเดือน ประเด็นสำคัญในคดีนี้คือปัญหาในการเก็บและพิสูจน์หลักฐานแม้กรรมาธิการวุฒิสภาจะได้รับการชี้แจงว่าไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆได้เลยในเรื่องการเก็บหลักฐานเพราะเป็นความลับในสำนวนเปิดเผยไม่ได้และพลเมืองดีคนไหนที่ให้ข้อมูลคุณอัจฉริยะอย่างละเอียด อย่าเพิ่งเบื่อการตำหนิด่าทอกันไปมา 26 เมษายนนี้ตำรวจยืนยันแล้วว่าปิดคดีแน่นอนติดกระดุมเม็ดแรกผิดจะนำไปสู่ความถูกต้องตอนจบได้อย่างไร ต้องตามดู